ค่ะกลับมาช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศของการจัดงานครบรอบ 80 ปีธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้จัดงานครบรอบ 80 ปีธนาคารแห่งประเทศไทย BOT Northeastern Open House Digital Transformation กับธุรกิจอีสานค่ะ ที่ห้องประชุมปัญญาวิจิตรชั้น 2 ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการจัดงานครบรอบ 80 ปีธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะธปท. BOT Northeastern Open House Digital Transformation กับธุรกิจอีสานค่ะโดยมีนางสาวชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์เป็นประธานเปิดงานมีผู้เข้าร่วมงานค่ะประกอบไปด้วยภาคเอกชนภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการธนาคารและอื่นๆเพื่อให้ภาคธุรกิจในภูมิภาคสามารถที่สิเข้าถึงเทคโนโลยีทางการเงินยกระดับธุรกิจในโลกยุคใหม่ให้มีศักยภาพที่สิเติบโตได้อย่างยั่งยืนในกระแสดิจิทัลผ่านการแลกเปลี่ยนมุมมองและประสบการณ์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภาคธุรกิจและภาคการเงินค่ะ
ครับซึ่งประเทศไทยพัฒนาฐานรากทางเศรษฐกิจตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นความสำคัญในการจัดการเงินที่ต้องกระทำอย่างกว้างขวางทั่วราชอาณาจักร โดยปี 2505 ธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัติให้จัดตั้งสาขาธนาคารแห่งประเทศไทยในต่างสาขา ช่วงแรกเน้นดูแล ปริมาณเงินหมุนเวียนให้เหมาะสมกับความต้องการทางเศรษฐกิจ ซึ่งได้ตั้งสาขาในภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่นครับ เพื่อเป็นศูนย์กลางของภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจการเงินของภาค โดยเปิดดำเนินการเมื่อ 8 กันยายน 2511 ดำเนินนโยบายสินเชื่อสู่ชนบท การให้ความช่วยเหลือการเงินดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ประกอบการในภาคเศรษฐกิจที่สำคัญ และการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน โดยกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยการเสวนาทิศทางการพัฒนาระบบ ชำระเงิน ภายใต้ภูมิทัศน์ใหม่ ภาคการเงินไทย โดยคุณบุษกรธีระปัญญาชัย ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทย ฝ่ายนโยบายระบบการชำระเงิน การเปลี่ยน ผ่านธุรกิจ ด้วยเทคโนโลยีด้านการเงิน การค้ายุคใหม่ให้กับการปรับใส่ดิจิทัล และความท้าทายทางกระแสโลกใหม่ครับ